สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอล ประจำวันที่ สิบหก เดือนธันวาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากเว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม วันนี้นะครับ เรามีฟุตบอลเด็ดๆ แบบคัดเน้นๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับ และถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ ผมเลือกไปที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตัน คู่นี้แข่งขันกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา ห้า เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างเชลซีนะครับ พวกเขาชนะ สอง เสมอ ศูนย์ และแพ้ สาม เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับ อยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดนั้นนะครับ เชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตัน ผลคือเชลซีเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเชลซีนะครับ พวกเขาชนะ สิบสี่ เสมอ สาม และแพ้ สาม เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ สอง เสมอ สอง และแพ้ หนึ่ง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างเชลซีนะครับ อยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดนั้นนะครับ เชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีดส์ยูไนเต็ด ผลคือเชลซีเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ สามประตูต่อสองครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านทีมอย่างเอเวอร์ตันนะครับ พวกเขาชนะ เจ็ด เสมอ สาม และแพ้ สิบ เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ และแพ้ สี่ เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมอย่างเอเวอร์ตันนะครับ อยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดนั้นนะครับ เอเวอร์ตันบุกไปเยือนทางด้านคริสตัลพาเลซ ผลคือเอเวอร์ตันบุกไปแพ้ด้วยสกอร์ สามประตูต่อหนึ่งครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับ ผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกขับพบกันมา ห้า เกม ซึ่ง ห้า เกมนั้นนะครับ เป็นทางทีมอย่างเอเวอร์ตันที่ทำได้ดีกว่าอยู่เล็กน้อย วันนี้จากการที่เชลซีต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตัน ผมมีความมั่นใจไปที่ทางเจ้าบ้านอย่างเชลซีครับผม วันนี้ผมขอฟันธงว่าเชลซีสามารถเปิดบ้านชนะทางเอเวอร์ตันไปได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่สองกันเลยนะครับ ผมยังอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ด คู่นี้แข่งขันกันในเวลาตีสามตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา ห้า เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลนะครับ พวกเขาชนะ สาม เสมอ สอง และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับ อยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดนั้นนะครับ ลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ด ผลคือเสมอกันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลนะครับ พวกเขาชนะ สิบหก เสมอ สาม และแพ้ หนึ่ง เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ ห้า เกมรวดครับผม โดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลนะครับ อยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดนั้นนะครับ ลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่า ผลคือลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านทีมอย่างนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดนะครับ พวกเขาชนะ สาม เสมอ แปด และแพ้ เก้า เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ สอง และแพ้ สอง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมอย่างนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดนะครับ อยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดนั้นนะครับ นิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดบุกไปเยือนทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ ผลคือนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดบุกไปแพ้ด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อศูนย์ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับ ผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ head to head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา ห้า เกม ซึ่ง ห้า เกมนั้นนะครับ ทางทีมอย่างนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดนั้นไม่สามารถชนะได้เลย วันนี้จากการที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ด ผมขอฟันธงว่าลิเวอร์พูลสามารถเปิดบ้านชนะทางนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดไปได้ด้วยสกอร์ สามประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่สามสำหรับวันนี้นะครับ ผมเลือกไปที่รายการโปรตุเกสลีกครับ ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเบาวิสต้าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบราก้า คู่นี้แข่งขันกันในเวลาตีสามสิบห้านาทีตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา ห้า เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างเบาวิสต้านะครับ พวกเขาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สอง เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับ อยู่ที่รายการโปรตุเกสซุปเปอร์ลิก้านัดนั้นนะครับ บราก้าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบาวิสต้า ผลคือเสมอกันไป สอง ประตูต่อสอง ครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านอย่างเบาวิสต้านะครับ พวกเขาชนะ ห้า เสมอ แปด และแพ้ เจ็ด เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาไม่สามารถชนะได้เลยเสมอ หนึ่ง และแพ้ สี่ เกม โดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านอย่างเบาวิสต้านะครับ อยู่ที่รายการโปรตุเกสซุปเปอร์ลิก้า นัดนั้นนะครับ เบาวิสต้าบุกไปเยือนทางด้านสปอร์ติ้งลิสบอน ผลคือเบาวิสต้าบุกไปแพ้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านทีมอย่างบราก้านะครับ พวกเขาชนะ สิบเอ็ด เสมอ ห้า และแพ้ สี่ เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สอง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมอย่างบราก้านะครับ อยู่ที่รายการโปรตุเกสซุปเปอร์ลิก้า นัดนั้นนะครับ บราก้าบุกไปเยือนทางด้านปอร์โต้ ผลคือบราก้าบุกไปแพ้ด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมายจากสถิติ head to head การพบกันมาของทั้งสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา ห้า เกม ซึ่ง ห้า เกมนั้นนะครับเป็นฟอร์มที่ค่อนข้างสูสีกัน วันนี้จากการที่บราก้าต้องบุกไปเยือนทางด้านเบาวิสต้าผมมีความมั่นใจไปที่ทางทีมอย่างบราก้าสามารถบุกไปชนะทางเบาวิสต้าได้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อสองครับผม แต่ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ผมมีโปรแกรม เอ ไอ ทีเด็ดมาฝากให้เพื่อนๆได้ลองใช้งานกันครับผมโดยทางโปรแกรมมีการเก็บข้อมูลและสถิติต่างๆ แล้วให้ เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูล จึงเป็นโปรแกรมตัวช่วยที่ดีที่มีความแม่นยำเหมาะกับการลงทุน เพื่อนๆสามารถเข้าไปลองใช้งานกันได้ที่เว็บไซต์ เอ ไอ ทีเด็ด ดอท คอม หากสนใจข้อมูลคู่อื่นๆและอะไรต่างๆ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใคร ส่วนการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประกอบการตัดสินใจ เพื่อนๆสามารถตามได้ส่วนได้ไม่ว่ากันครับผม และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้เพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุข และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ